การทำธุรกิจโดยหลักๆแล้วเนี่ยครับที่บุญรอดเนี่ยเราเป็นธุรกิจแบบครอบครัวนะครับหัวหน้าครอบครัวคือคุณสันติ
ครับ
ภิรมย์ภักดี
ครับ
นะครับท่านกล่าวเสมอว่าท่านจะดูแล ลูกจ้างอย่างพวกเราเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นอย่างคนในครอบครัว
ครับ อืม
แล้วดูแลคนในครอบครัวลูกหลานอย่างคุณต๊อดคุณเต้เนี่ยนะครับ
ครับ
แบบมืออาชีพ คือพูดง่ายๆดูแลมืออาชีพแบบครอบครัว
อืม
ดูแลคนในครอบครัวแบบมืออาชีพนั่นคือปรัชญาในการทำงาน
อืม
นะครับ งั้นถามว่าวันนี้เราก้าวไปได้ไกลขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไร เป็นหลักเนี่ยหลักๆก็คือจากคำพูดสักครู่นี้แหละคือการ ให้คุณค่าของคน ให้ความสำคัญของคน
อืม
นะครับ บุญรอดจะทำอะไรเนี่ยเราดูก่อนว่าคนเรามีศักยภาพไปได้มากน้อยแค่ไหน เราไม่ได้ตั้งต้นด้วยดูว่าเราอยากขายอะไร
อืม
เราจะดูว่าคนของเราทำได้มากน้อยแค่ไหน คนของเราขาดตรงไหนบ้าง เราต้องเติมความสำคัญตรงนั้นให้มันเต็มที่เต็มร้อยได้อย่างไร ถ้าทำอะไรแล้วมันไม่สนุกอ่ะ ผมไม่เรียกมันว่างาน
ครับ
แล้วผมก็จะไม่ทำผมคิดแค่นี้อะไรให้ผมทำแล้วมันไม่สนุก บอกให้ผมไม่ทำ เพราะทำไปก็ไม่ดี ผมจะหางานที่ทำแล้วสนุก ทุกวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไรที่ผมสนุกได้คิดนู่นคิดนี่ได้ทำนู่นทำนี่ เหมือนใช้ชีวิตแบบ ท่องเที่ยวแบบผจญภัยแต่สิ้นเดือนมีคนเอาเงินมาให้ใช้ด้วย
อืม
ถ้าเรามองกรอบของเราแบบนี้มองทิศทางการเดินทางเราแบบนี้ผมคิดว่า มันก็เป็นทางของผมนะ มันก็มีอุปสรรคเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกทุกงานมันไม่ใช่งานที่สนุกหรอก
อ่าครับ ครับ
แต่ว่าคุณต้องหามุมสนุกของมันให้เจอ การรับคนเข้ามาทำงานมันก็เหมือนมันยากอ่ะมันเหมือนซื้อหวยเหมือนกันนะ
ครับ
มันไม่มีทางตอบได้ว่าคุณได้คน ที่ดีหรือไม่ดีแน่นอนอาจจะมีกัดอาจมีเซนส์บ้างแต่มันไม่ถูกต้อง 100% เสมอไป เข้ามาทำงานแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องดูก็คือว่า คุณต้องช่วยเขาว่าเขามีจุดเด่นตรงไหนแล้วดึงเขามาใช้ อย่าไปเปลี่ยนเขาผมเคยติดกับดักการเปลี่ยนคนมานะ พยายามจะเปลี่ยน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 แล้วมันไม่สำเร็จหรอกมันทำไม่ได้ แต่ถ้าดึงจุดเด่นมาใช้มันจะเป็นประโยชน์มาก มันมีสุภาษิตฝรั่งเขาบอกว่า นกที่ตื่นเช้า หาหนอนกินได้ ถ้าคุณไปยึดติดสุภาษิตนกที่ตื่นเช้าหาหนอนกินได้มันง่ายๆคือคนขยัน ก็หากินได้ พอเราเห็นประโยคนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไปจัดคนแล้วมันจะมีนกตื่นเช้ากับนกตื่นสายทันที พอมันมีนกตื่นเช้าคุณก็ใช้งานในพวกนกตื่นเช้านกตื่นสายคุณก็ไม่เอา ไม่ใช้งานครับ คือมันเป็นการคิดแบบตีกรอบให้คนแล้ว แต่ถ้าเราคิดใหม่ว่าเฮ้ยสุภาษิตบอกนกตื่นเช้าจับหนอนกินได้ งั้นมันควรจะมีอะไรในบริษัทเรามันต้องมีนกตื่นเช้ากับหนอนตื่นสาย ถ้าคุณไปคิดว่าเป็นนกตื่นสายมันหายไปเลย แต่หนอนตื่นสายทำไมครับแม่งไม่ถูกนกกินไง มันฉลาด ตื่นเช้ามึงนกกินกูก็ตื่นสาย งั้นมันมีพวกขี้เกียจบางเรื่องในเรื่องตื่นเช้าแต่มันฉลาดเป็นกรด แต่พวกนี้จะมี character แบบถ้ากูจะเอาอย่างเงี้ยมึงจะทำยังไง ก็ต้องใช้ให้เป็นไอ้พวกนี้มันคือหนอนตื่นสายแต่ถ้าคุณดูว่าเป็นนกตื่นสายคุณจะเลิกใช้งานมันคุณ โยนคนทิ้งไปเลย มันก็ต้องมีวิธีคิด ที่จะทำไงที่จะดึงจุดเด่นเข้ามาให้ได้ นั่นคือกระบวนการ ที่นี่เป็นวัฒนธรรมของที่นี่ คุณไปสัมภาษณ์ใครก็ตามที่นี่คุณจะได้คำตอบแบบผมนะ